สวัสดีค่ะมาพ้อกันกับอันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อันเฮ็ดคลิปวิดีโอสั้นๆเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อันมานับเงินเหรียญเนาะค่ะอันว่าสิซื้อโทรศัพท์ใหม่เนาะค่ะพอดีโทรศัพท์มันลดราคาเนาะค่ะเครื่องละสามร้อยสวิสแฟรงค์ลองนับเบิ่งมันสิฮอดบ่สามร้อยสวิสแฟรงค์บ่นี่เทออกจากไหอันนี้เนาะค่ะเนาะเงินเหรียญที่เก็บกันไว้นั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวมึงเนาะค่ะเนาะว่าสิได้บ่สามร้อยสวิสแฟรงค์บ่สิได้โทรศัพท์เครื่องใหม่บ่ นี่นับเหรียญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะสิมานับมึงมันสิได้พอสามร้อยบ่เนาะค่ะแนมเห็นบ่ค่ะ <laughs> สิบอันนี้คือมาจากโหลเนาะค่ะเนาะเก็บมาจากโหลมาจากไหที่ใส่เงินเหรียญไว้เนาะค่ะยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยร้อยสิบร้อยยี่ร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าสองร้อยสองร้อยสิบสองร้อยยี่สิบสองร้อยสามสิบสองร้อยสี่สิบสองร้อยห้าสิบสองร้อยหกสิบสองร้อยเจ็ดสิบสองร้อยแปดสิบสองร้อยเก้าสิบ <laughs> สามร้อยโอ้ได้แล้วโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง <laughs> This one three hundred.
Sure.
Yeah. ว้าได้ราคาโทรศัพท์เครื่องหนึ่งโทรศัพท์เครื่องละหกร้อยสวิสแฟรงค์เนาะค่ะพอดีมันลดเครื่องราคาอันสิไปซื้อเนาะค่ะของซัมซุงนี่นับบ่ทันหมดอยู่เนาะค่ะ นี่มีอีกนะคะเนาะสามร้อยยี่สิบสี่สิบหกสิบแปดสิบสามร้อยแปดสิบนับต่ออีกเนาะค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหูสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสามร้อยแปดสิบสี่ร้อยสี่ร้อยหนึ่งสี่ร้อยสองสี่ร้อยสามสี่ร้อยสี่สี่ร้อยสี่สี่ร้อยสี่สี่ร้อยกับอีกสี่สวิสแฟรงค์เนาะค่ะเนาะกับอีกยี่สิบสตางค์อ่าห้าสิบสตางค์หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบซันติ้งเนาะค่ะก็อีกแปดสิบซันติ้ง สี่ร้อยสี่กับอีกแปดสิบ something เฮ้ได้โทรศัพท์เครื่องนึงแล้วค่ะพ้อกันค่ะ บ๊ายบาย ดีใจได้โทรศัพท์เครื่องนึง <laughs> เพราะว่าเงินจากอันนี้เนาะค่ะ เงินจากไหนี่แหละเนาะค่ะ นี่ไหใหญ่เนาะค่ะ <laughs> พ้อกันค่ะ บ๊ายบาย